วันดินโลก 5 ธันวาคมของทุกปี ที่ชาวโลกให้ความสำคัญกับดิน ธาตุที่เป็นสิ่งสร้างของพระเจ้า เป็นวันแห่งการไตร่ตรองการใช้ชีวิตอยู่บนผืนดินโลกอย่างรู้คุณ มนุษย์ขอบพระคุณ ดิน น้ำ ป่า ธรรมชาติสิ่งสร้างทั้งหลายผ่านพิธีกรรม การอธิษฐานภาวนาและการมอบถวายผลผลิต ตระหนักรู้ถึงการพึ่งพาอาศัยเพื่อการเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ตลอดมา ดังจะเห็นได้จากบนถนนสายนี้ที่มีกลุ่มชนบ้านเมืองงาม บาทหลวง หน่วยงานพัฒนา ศูนย์แพร่ธรรม โรงเรียนบ้านเมืองงาม และโรงเรียนเรยีนาเชลี ร่วมเดินทางไปด้วยกัน พันธกิจของกลุ่มชนที่บ้านเมืองงาม เช่น การจัดพื้นที่ธนาคาร ยาสมุนไพรโดยคุณอำนวย การจัดพื้นที่ธนาคารอาหารปลอดภัยที่อุดมสมบูรณ์เต็มด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ธนาคารออกซิเจน โดยคุณสมศักดิ์ ปลูกป่าปลูกต้นไม้ทำให้มีอากาศดี สุขภาพจิตสดชื่น สบายใจ ครูประสิทธิ์ทำสวนผสมผสาน บำรุงดินด้วยปุ๋ยหมักอินทรีย์ มีอาหารที่ปลอดภัยสำหรับสุขภาพ ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค จัดตั้งธนาคารความดี สร้างแหล่งเมล็ดพันธุ์พืชที่อยู่กับธรรมชาติ มีพื้นที่เป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนได้มาศึกษาเรียนรู้ ฝึกปฏิบัติทำปุ๋ยอินทรีย์ ดูแลรักษาดิน มีการเสวนากันระหว่างกลุ่ม หน่วยงานและโรงเรียนที่มีผู้อำนวยการมาร่วมด้วย โดยวางแผนที่จะทำต่อ คือธรรมชาติศึกษา เรียนภาษาธรรมชาติจากต้นไม้และสัตว์ต่างๆ พระเจ้าทรงตรัสกับเราผ่านทางธรรมชาติ กิจกรรมต่างๆได้รับพลังขับเคลื่อน เป็นกำลังใจจากบาทหลวง ผู้ใหญ่บ้าน ศูนย์สังคมพัฒนามิสซังเชียงใหม่ ครอบครัว ชุมชน หมู่บ้าน หน่วยงานพัฒนาชุมชน อบต.และสมาชิกกลุ่ม ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับเด็กๆที่บ้านผาขาว ได้จัดกิจกรรมชุมพาน้อยผู้คืนชีวิตให้ดิน โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองร่วมด้วย ช่วยกันปลูกต้นไม้ ฝึกทำปุ๋ยอินทรีย์ เก็บถั่วดินจากการเพาะปลูกถวายโมทนาคุณพระเจ้าในวันดินโลก โดยมีคุณพงชัยผู้นำชุมชนให้การศึกษาอบรม ส่วนที่บ้านหนองเต่าได้มีการจัดกิจกรรมวันดินโลก คุณเจริญผู้นำชุมชนได้จัดให้เด็กๆและเยาวชนได้ทำสมาธิ ท่ามกลางกองดิน อธิษฐานไตร่ตรองถึงคุณค่าของดิน พื้นดินที่ได้รับการใส่ใจดูแลรักษาอย่างทนุถนอม ไม่ใช้สารเคมี เข่นฆ่าทำลาย นำมาซึ่งความปลอดภัยของอาหารและการมีชีวิตอยู่ร่วมกัน ผืนดินมีชีวิต ทำให้โลกมีชีวิต และทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกที่มีใบเดียวกันนี้ต่างมีชีวิต เมื่อเราหยิบยื่นชีวิตให้แก่กัน ชีวิตย่อมก่อเกิดชีวิต ดินที่มีชีวิตจึงให้ชีวิต ช่วยกันดูแลรักษาดิน และเก็บขยะทั้งหลายออกจากดิน จากดินสู่ชีวิต จากชีวิตหลายๆชีวิต ทำให้โลกใบนี้ซึ่งเป็นบ้านที่เราอาศัยอยู่ สวยสดงดงาม วันดินโลก โลกสดใส ไร้สารพิษและหมอกควัน โลก บ้านที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน ปลอดภัย ใส่ใจดูแลรักษาโลก รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมบนโลก แผ่นดินที่หุ้มห่อโลก ก็จะให้ชีวิตแก่ทุกคน